ประมาณอีก2 เดือนนะครับในวันพฤหัสนะฮะกล่องรับบริจาคอยู่ไหนฮะกล่อง ท่านผู้ช่วยบริจาคแล้ว100 บาทขอเสียงหน่อยครับ กล่องรับบริจาคกล่องรับบริจาคนะฮะ ด้านหน้านะครับใครที่มีจิตศรัทธานะครับตรงนี้เป็นแรงใจให้กับมโนราตัวน้อย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ บริจาคหน่อยจ้า บริจาคหน่อยจ้า เดี๋ยวไปกันไหน ครับ
เป็นการแสดงมโนราตัวอ่อนนะฮะ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ เป็นศิลปะที่หาดูได้ยากทีเดียวนะฮะตัวอ่อนมากเลย การโชว์มโนราตัวอ่อนนะครับรอบนี้ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ นี่คือศิลปะการแสดงมโนราตัวอ่อน ออกรายการทางช่อง 3นะฮะรายการ Star Kids
ช่วยกันแบกช่วยกันทำ นักสาว ตอนนี้เรื่องราวที่พวกเขาเก็บเล่า
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งครับผมโอ้โห หาดูได้ยากนะครับ นี่คือความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลย10 บาทของท่านคือแรงสนับสนุน
ประเพณีมันเสื่อมหาย ผู้คนทำบาปธรรมชาติหายไปหน้าที่ทำก็ทิ้งหายเหลือแต่รอยตีนไก่ กับสักขันไทยเฮียนเฮียน
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งครับผม นี่คือศิลปะขนาดแท้ นะครับเป็นมโนราโบราณและมโนราตัวอ่อนที่หาดูได้ยากทีเดียว แรงบริจาคยังอยู่ด้านหน้าครับแรงบริจาคยังหลั่งไหลกันมา มาจากจังหวัด